มาดูบรรยากาศสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะคะ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนกตัญญูคู่ฟ้า มหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ปัตตานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งเดียวที่เป็นอัตลักษณ์สามวัฒนธรรมรัฐบาลนะคะ ก็พร้อมขับเคลื่อนสังคมพาหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
วันนี้ก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลนะคะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวปัตตานีแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานมหกรรมสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะประเพณีที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนี่ก็เป็นประเพณีอันเก่าแก่อยู่คู่สังคมมาก็ดีใจค่ะว่าปีนี้มีคนมาร่วมงานเยอะมากเลยค่ะสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นมากแล้วก็ในพื้นที่อื่นก็ หาไม่ได้ในลักษณะแบบนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่รัฐบาลอยากจะส่งเสริมประชาสัมพันธ์แล้วก็รักษาสิ่งดีงามนี้ให้อยู่คู่กับแผ่นดินไทยไปอีกนานๆนะคะ
ที่ผ่านมารัฐบาลพยายามขับเคลื่อนสังคมพหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ทุกมิติ เช่นเดียวกับงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียน กตัญญูคู่ฟ้า มหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียง ตำบลอาเนาะรู อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ภายในงานมีกิจกรรมตลาดจำหน่ายอาหาร พื้นเมืองสามวัฒนธรรม และการแสดงเสือไหหนำ รวมไปถึงชุดการแสดงสามวัฒนธรรม สะท้อนให้เห็นถึงการร่วมกัน ภายใต้ความหลากหลายในพื้นที่ชายแดนใต้ ความเชื่อของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานี เทพเจ้าแห่งโชคลาภและการค้าขาย มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือ จนเป็นที่เคารพบูชาของชาวไทยและชาวต่างชาติ งานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว เป็นประเพณีโบราณที่คนไทยเชื้อสายจีน เคารพนับถือ ปฏิบัติสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน จัดขึ้นในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สะท้อนให้เห็นถึงการแสดงออกว่าพื้นที่ตรงนี้ คนทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใด ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ประเพณีอัญเชิญเกี้ยวมหามงคล เกี้ยวยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าเล่งจูเกียง เพื่อประทับบนเกี้ยวมหามงคล เคลื่อนขบวน ประชาชนร่วมกันแห่แหน หามเกี้ยวมหามงคลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ออกไปรอบเมืองปัตตานี เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวของสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว สร้างเมืองให้กลับมีสีสัน มีชีวิตชีวา อีกนัยยะหนึ่งที่ยังแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายใต้การอยู่ร่วมกันพาความหลากหลายทางวัฒนธรรม ร่วมเสริมสร้างสันติสุขของบ้านเมืองได้อย่างแท้จริง ทีมข่าว เอ็น บี ที South รายงานจากจังหวัดยะลา